หากปล่อยปละละเลยให้รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินอย่างไร้ประสิทธิภาพ ไร้ความสามารถ ไร้เป้าหมาย ไร้จริยธรรม และไร้วุฒิภาวะขออนุญาตแถลงญัตติ เพื่อเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะต่อคณะเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี โดยไม่มีการลงมติ ด้วยคณะรัฐมนตรีภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีได้บริหารราชการแผ่นดินมาเป็นเวลากว่า 6 เดือนแล้ว แต่มิได้ดำเนินการหรือปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ได้ให้ไว้กับประชาชน ไม่จริงใจ ไม่ตั้งใจ เพิกเฉยต่อคำแถลงนโยบายของตนที่ได้ให้ไว้ต่อรัฐสภา ขาดประสิทธิภาพหรือความชัดเจนแน่นอน ยังไม่มีการขับเคลื่อนนโยบายหรือแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม นโยบายเร่งด่วนสวนทางกับความเป็นจริง นอกจากนี้ นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี ยังมีพฤติกรรมที่ทำลายความเชื่อมั่นในการบริหารประเทศ รัฐบาลปล่อยปละละเลยให้มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลเอารัดเอาเปรียบประชาชน ระบบราชการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ หรือเกิดการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย แทนที่จะเร่งฟื้นฟูหลักนิติธรรม หลักนิติรัฐ กลับเกิดการเลือกปฏิบัติในกระบวนการยุติธรรม ทำลายหลักความเสมอภาคเท่าเทียมทางกฎหมายและการเมือง หากปล่อยปละละเลยให้รัฐบาลบริหารราชการแผ่นดินอย่างไร้ประสิทธิภาพ ไร้ความสามารถ ไร้เป้าหมาย ไร้จริยธรรม และไร้วุฒิภาวะต่อไป จะส่งผลกระทบต่อการฟื้นฟูสภาวะทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคม ตามที่พี่น้องประชาชนคาดหวังจากการเลือกตั้งที่ผ่านมา ท่านประธานครับ หลังการเลือกตั้ง ประชาชนต่างคาดหวังว่า เราจะได้ผู้นำประเทศคนใหม่ ที่ต่างไปจากท่านผู้นำหลังการรัฐประหาร แต่เวลาผ่านไปเรากลับพบว่าเราได้นายกรัฐมนตรีที่ไร้วุฒิภาวะไปอีกแบบ หลายครั้งท่านก็สับสนนะครับ ว่าท่านเป็นใคร ท่านมีอำนาจทำอะไรได้บ้าง ขาดภาวะผู้นำในการที่จะสร้างความเชื่อมั่น และความชัดเจนในทิศทางของรัฐบาล แล้วพอรัฐบาลชุดนี้ได้บริหารประเทศมากว่าครึ่งปีแล้ว ประชาชนก็คาดหวังนะครับ ที่จะได้เห็นนโยบายในการพลิกฟื้นเศรษฐกิจ ปากท้องดีขึ้น แต่สิ่งที่พี่น้องประชาชน กลับพบ คือ การดำเนินนโยบายที่สับสน คิดไปทำไป นโยบายเรือธงของรัฐบาล ขาดยุทธศาสตร์และ แนวทางที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม ตรงเป้าหมาย ประชาชนคาดหวังอะไรอีกครับ หลังการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา ประชาชนคาดหวังจะเห็นการปฏิรูปการเมือง ให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น รัฐบาลชุดใหม่ ตอนเริ่มจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ก็แถลงด้วยความมั่นใจ ว่าจะผลักดันให้เกิดการจัดทำประชามติ เพื่อให้ประชาชนได้เข้ามาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยเร็ว วันนี้ผ่านไป7 เดือนแล้วครับ ยังคงวกไปวนมา พี่น้องประชาชน ไม่แน่ใจแล้วว่า ตกลงรัฐบาลจะเอาอย่างไรต่อการปฏิรูปการเมืองต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ มิหนำซ้ำ เมื่อ วิเคราะห์อย่างละเอียดแล้ว กลับพบว่า หากมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ได้ทันจริง ในรัฐบาลสมัยนี้ เราก็อาจจะได้รัฐธรรมนูญนะครับ ฉบับใหม่ ที่ แม้จะใหม่ แต่ไม่ไว้วางใจประชาชนเหมือนเดิม หลังการเลือกตั้ง หลังมีรัฐบาลใหม่ พี่น้องประชาชนคาดหวัง จะเห็นระบบการเมือง ที่นำพาชาติและประชาชนเดินไปข้างหน้า ไปสู่อนาคตที่ดีกว่า แต่สิ่งที่เรา เจอ สิ่งที่เราได้ กลับกลายเป็นประชาธิปไตย แบบไหลย้อนกลับครับ ประชาธิปไตยแบบไหลย้อนกลับ ที่ผู้นำทางการเมือง ผู้มีอิทธิพลทางการเมือง รู้แก่อำนาจ ได้คืบเอาศอก พยายามผูกขาดอำนาจทั้งทางการเมืองและเศรษฐกิจ ให้อยู่ใน มือของชนชั้นนำไม่กี่กลุ่ม แทนที่ เราจะเห็นการยกระดับทางการเมืองเดินไปข้างหน้า แทนที่จะ disrupt การเมืองแบบเก่าเพื่อสร้างการเมืองแบบใหม่ เรากลับเจอกับ การเมืองที่ พยายามทำลายสิ่งใหม่ เพื่อ รักษาสิ่งเก่า สภาวะทั้งหมดที่ผ่านมาทำให้เราตกอยู่ใน สภาพการเมือง ที่ไม่สามารถตอบสนอง กับความ คิดแบบใหม่ๆของพี่น้องประชาชนไม่สามารถตอบสนองกับความต้องการแบบใหม่ในยุคสมัยใหม่ของพี่น้องประชาชนได้ นี่คือสถานการณ์ที่พวกผม ในฐานะผู้แทนราษฎร จำเป็น ที่จะต้อง วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ ตั้งคำถามและเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีซึ่ง เพื่อนสมาชิกของพวกผมในพรรคร่วมฝ่ายค้าน จะมาอภิปรายลงลึกในรายละเอียดแต่ละประเด็นใน2วันนี้ ขอบคุณครับท่านประธาน